วันนี้มาดูการแข่งเรือให้เข้าใจ และดูอย่างไรให้สนุก ซึ่งที่จังหวัดพิษณุโลก มีการแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานมาอย่างช้านาน และวันนี้เรามารู้วิธีการดูเรือว่าเขาตัดสินการแพ้ชนะอย่างไร แล้วดูอย่างไรให้สนุกกันครับ
พิษณุโลกนี้มีงานแข่งเรือมาแต่ ครั้งโบราณนะครับจากประเพณีของชาว ตำบลวัดพริกคือวัดท่าโลงนะครับที่ ได้ถึงเวลาออกพรรษาก็จะนำผ้ามาห่มองค์หลวงพ่อพุทธชินราชนะครับเสร็จจากพิธีทางสงฆ์ที่วัดใหญ่แล้วจังหวะที่กำลัง เอาเรือกลับบ้านนะก็คือเกิดการท้ากันนะครับกันตามหมู่บ้านแต่ละคุ้มนั่นก็คือจุดเริ่มต้นเลยพัฒนากันมาเป็นกีฬา คือการปล่อยเรือก็ต้องหัวทั้งสองลำต้องเสมอกันนะครับถึงจะทำการปล่อยได้ พอพายลงได้ยินเสียงสัญญาณก็คือใบแรกที่เขาจะนับก็คือ4 4 5 6 7 8 9 1คำว่า1ก็คือ10ตัวผมเองก็ยังแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมไม่นับ1แต่เคยลองดูแล้วนับ1แล้วปรากฏว่าเรือจะออกตัวช้ากว่าเขาเป็นเทคนิค มันจะมีมาจังหวะการเดินทางอีกนะครับการตีลูกแน่นจังหวะเรือตาม2เรือกำลังขึ้น3ให้คุมจังหวะไว้เราจะคุยกันก่อนนะครับว่าจังหวะการกระทุ้งการเคาะ เราจะเคาะแบบไหนถ้าเคาะทีนึงก็คือแน่น แน่นก็คือจุ่มให้เต็มที่ดึงให้สุดกำลังแต่จังหวะจะไม่ไวจะเป็นหน้าที่ของคนหัวนะครับเพราะว่าคนหัวเขาจะรู้ว่าเรือเราจะตามหรือจะนำ พอหลังจากเข้าสู่เส้นชัยแล้วที่เส้นชัยก็จะมีการทุ่นตัดสินจะมีกล้องวิดีโอนะครับคอยรีเพย์สำหรับคู่เรือที่สูสี เส้นชัยก็จะมีเส้นสีแดงๆครับปลายสุดของโขนเรือนะครับก็คือดอกไม้จุดตรงนี้ถ้าใครเข้าจุดสีแดงก่อนเส้นแดงก่อนก็คือชนะ
แม่น้ำน่านแม่น้ำไหลครับเพราะว่า มีการไหลอยู่ตลอดเวลาปีหนึ่งเทอมทีน้ำระดับมันจะไม่ค่อยเท่ากันมีผลตั้งแต่เริ่มตั้งแต่จุดปล่อยเลยการแข่งเรือยาวเนี่ยมันมีกติกาคือถ้าน้ำแรงมากเนี่ยทุ่นปล่อยเนี่ยมันไม่นิ่งครับปล่อยไม่ได้เพราะมันจะได้เปรียบเสียเปรียบเพราะว่าเรือมันจะระดับปลายโขนเรือ ไอ้ดอกไม้ปลายดอกไม้นะมันจะไม่เท่ากันมันได้เปรียบเส้นชัยเนี่ยก็คือเขาจะแบ่งกระแสน้ำเป็นสองฝ่ายก็คือน้ำเงินกับแดงถ้าใครอยู่น้ำเงินก่อนก็พอเที่ยวที่สองกลับสายน้ำเขาเรียกกันกลับสายน้ำก็จะกลับมาสายน้ำฝ่ายแดงก็สู้กันถ้ามันได้เปรียบเสียเปรียบกันเนี่ยมันก็จะมีผลเพราะว่าเขาจะได้แก้ตัวในกรณีที่เสมอกันเนี่ยก็ต้องไปวัดอีกเที่ยวหนึ่ง <laughs> ครับตัวกันเที่ยวหนึ่งแต่ในกรณีที่ผัดแพ้ผัดชนะจะต้องมีเที่ยวสามมันก็ทำให้เราเห็นว่าเรือมันเป็นเรือที่เขาสู้กันจริงๆมันก็สนุกสนาน
ยังมีเรื่องราวน่าสนใจกับการแข่งขันเรือยาวที่จังหวัดพิษณุโลก ติดตามได้ใน เรื่องเล่าลำน้ำน่าน ได้ทุกช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ 17-21 กันยายนนี้ มาเที่ยว มาชิม มาชม การแข่งขันเรือยาวประเพณี ชิงถ้วยพระราชทาน ที่จังหวัดพิษณุโลก ร่วมสนับสนุนเรื่องราวการแข่งเรือยาวพิษณุโลกโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก และเทศบาลนครพิษณุโลก